ค่ะแม่ชี
ครับสวัสดีครับแม่ชีครับ
เจริญเจริญเมตตาธรรม
โอ้จังได
โอ้แม่ชีเรียกพบกลางดึกเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
แสดงว่าต้องมีอะไรที่แบบพิเศษพิเศษฝาก FC เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นแม่ชีมาใหม่นะตรงเนี้ย ไม่มีไฟเลย
อันนี้ภู
FC
มิใหม่เหรอครับแม่
ไม่มีไฟเลยอะ
ไฟไม่มีเลย
อืม
ชีก็มานั่งสมาธินะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ดีใจนะเห็นพี่ๆน้องๆมานะคะ เพราะเราจะอยู่จุดเดียวไม่ได้เราต้องว่าแผ่เมตตาสวดมนต์ภาวนา
อืม ครับ
โปรดสัตว์นะคะ
โอ
มาดีค่ะขอให้เทวดาคุ้มครองด้วยนะดูแลชีด้วยนะ
้ ครับ
ทุกๆคนในประเทศเนี่ยดูคอยดูแลดูนะ
เอาขออนุญาตถามเนาะแม่ชีมาได้กี่วันแล้วครับผม
เพิ่งมานะ
อืม
หลวงปู่หลวงตาก็มาทำไฟให้นะคะเทวดานะคะทำไฟ้ให้ก็
โอ เพิ่งมาใช่ไหมฮะ
ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไร เพราะว่าชีก็นั่งสมาธิหลวงปู่ก็มาถามอยู่ชีก็ไปทำกับข้าวอยู่ให้ท่านอยู่นะคะ
อืม เอา เอานั่นลงก่อนก็ได้ครับแม่ชีครับเอาลงก่อนก็ได้ครับ อืม
ไปว่าบุญ
โอ้มันคืออยู่กลางป่าเลยนะแม่ชีนะ
อืม
คลื่นก็ไม่มีผมก็ตกใจว่าเบอร์แปลกๆเบอร์ใครอุ้ยเบอร์แม่ชี
เหมือน
อืมเพิ่งย้ายมาวันแรก
อืม
ชีก็
วัน วันนี้วันแรกเลยเหรอครับแม่ชี
วันแรกเลยค่ะ
อืม
ได้ไฟแล้วก็ดับไปเลยลมแรงมากเลย
ที่บวงสรวงแล้วมัน
คิดว่าตาหอบจะไปซะแล้วก็ไม่ไป
อืม ครับ
<chuckles> เพราะว่าเราก็ดีใจ
แต่
อืม
อะไร
ครับ
ยุงเยอะนะแม่ชี
จะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะพอเราทำดีแล้ว
อืม
ก็ฝาก ดูแลทุกๆคนดูแลแม่
ก็คือว่า
นะคะ
วันนี้ก็มีจุดประสงค์นะครับมาเยี่ยมแม่ชีด้วยนะครับว่าแม่ชีย้ายมาที่นี่แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันใกล้วันและแม่ชี
จ้า
มื้ออื่นเลขออก
ใช่ไหมฮะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันโชควันลาภแล้วนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้จะนั่งสมาธิสวด
เออ
ในจักรพรรดิ
ครับ
ใส่สายมงคลไปแล้วจักรพรรดินั่งอยู่โน่นวันพุธนะคะ
โอ้ โอ
ก็บ้อกท่านว่า ใส่สายมงคลให้ จักรวาลให้ไอ้จักรพรรดิให้ชีหน่อยชีจะสวดชีจะนั่งสมาธิที่มันไม่มีไฟเนาะชีก็สวดจักรวาลสวดจักรพรรดิแล้ว2 ครั้งแล้วนะคะ10 ครั้งแล้วทีนี้ชีก็นั่งสมาธิต่อก็เห็นโอ้ น้องจะมาวันนี้หรือไงก็ยังขับรถมาว่ากันนะ
อืม
เพราะว่าเราจ้อแล้วเนาะ
ครับ
เราก็จ้อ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 เข้ามาแล้วเราก็ต้องช่วยกันอย่างนี้นะคะ
โอ้
ก็อย่าลืมนะถ้ามีเงินกันก็พร้อมๆกันหน่อยชีก็ต้องการที่5 ไร่ทำ ตำหนักของจามณีนะคะ
อยากได้รางวัลที่หนึ่งนะแม่ชี
มันต้องให้ถูกก่อนแล้วครับแม่ชีครับผมมันถึงจะมีปัจจัยที่จะเนาะ
ใช่
ตัวไหนที่มันเน้นๆเนี่ย
ใช่ชีเชื่อปออยู่
ครับ
ปอทำได้ทุกอย่าง
อืม
ไม่มีเชื่อปอก็คัดให้ไม่มีอะไรปอก็คัดให้ <chuckles> ไม่มีข้าวปอก็คัดให้ไม่มีน้ำปอก็คัดให้เพราะว่าตรงนู้นก็ไม่รู้ว่าสมดุลไม่สมดุลซีก็ไม่รู้แหละแต่ว่าซีมาแล้วใช่ไหม
โอ
ค่ะ
ซีมาตรงนี้แล้วซีก็อยาก
้ ครับผม
ได้ตรงนี้ช่วยซีมั่งใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีไฟนะแม่ชีเนาะ
ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟค่ะไฟไม่มา
เอาโซลาร์เซลล์ก็ยังดีเนาะ
จ้าจ้ะ
ไฟดับเหรอคะหรือว่าไงหรือว่าไฟไม่ถึง
ดับหมดเลยอะค่ะก็
อื
นึกว่า
ม
มันก็ไม่คิดอะไรหรอกเราคิดว่าสมาธิของเราน่ะ
ครับ
พุทโธพุทโธพุทโธโอ้คงพ่อคงดูแลเราใช่ไหม
ครับผม
พ่อใหญ่คงดูแลเราหรอกเราไม่เป็นอะไรหรอกนะเราไม่ต้องคิดอะไร
แล้ว แล้วทีนี้เรายิ่งมาภูมิใหม่เนาะแม่ชีเนาะ ถ้าภูมิใหม่นี่จะแม่นเลยใช่ไหมครับแม่ชี
อันนี้ท่านก็ให้ดีนะ
สัมผัสได้ไหมครับ
เดี๋ยวถ้าลองยังไงจีจะโทรไปหาแต่เช้านะจีจะนั่งทั้งคืนแล้วก็สวดจักรพรรดิด้วยวันนี้มันไฟไม่มาที่มันน้อยใจอยู่ <chuckles> มันมืดอะเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กมันก็อยู่ไม่ได้ล่ะเราก็อดทนเอาเพื่อพ่อเรา
แล้ว แม่ชี เน้นตัวไหนช่วงเนี้ยที่ว่าเด่นเด่นที่สุดเนี่ย
สัมผัสได้ไหม เอาแบบทุนน้อยเลยแม่ชี
เออมันเด่นมาตัวไหนเลขลอยมีไหม
อันนี้ซี ยัง คือว่ามันสัญจรเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันสัญจรนี้เน้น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 แล้วเราก็ เราเชื่อเทวดานะเนาะ
ครับ
เทวดามีจริงนะคะเทวดาคุ้มครองเรามีจริงเราก็เชื่อเทวดานั่นแหละที่บอกนั่นแหละ เชื่อเทวดาของเราที่รักษาเราอยู่ไม่
อืม แล้วไอ้ที่ว่า72นี่มายังไงแม่ชี
เกต2นี่สัญจร
โอ้เลขสัญจรน่ะ
92ก็สัญจร
มา 72
72 สัญจรสัญจรนี่มัน872ข้างบนนะคะ
อืม
ล็อกสัญจรเหรอแม่ชี
จ้ะล็อกสัญจร
โอ้โห
สัญจรนี่จังหวัดตากนะคะทีนี้
อืม
ลงข้างล่างนี่ก็เป็น9ใช่ไหม92มันสัญจรใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เราก็ล็อกเอาตัวนี้ซะก่อนนะคะคงจงช่วยชีนะ
แม่ชีไปเห็นมาเหรอครับผม
ก็เห็นกับตานั่งสมาธิค่ะ
โอ้
ชีนั่งสมาธิไป
คือว่าแม่ชีไปล็อกอยู่กองสลาก
ไปสัญจร่
ไม ใช่ล็อกจันสลากนะเราคิดว่าเรานั่งสมาธิมันจะลอยมาตรงนี้มาจุดเลยเหมือนธรรมจักรอะมัน
อ๋อ
ครับ
ลอยมามันก็จุดกักอะไรเงี้ยเราก็สาธุถ้าจุดตัวไหนเราก็สาธุเอา
อืม
ช่วยชีมั่งนะเธอชีบอกว่า อันนี้เป็น หมุนสี่ครั้งนะ
อืม
หมุนสี่ครั้งนี่เป็น
อ๋อมีหมุนสี่ครั้งด้วย
เลข1เนี่ย
อืม
201หมุนครั้งที่2 743โอ้743ละแล้วหมุนครั้งที่1อีกนะ348หมุนครั้งที่2
743
986นะคะ
โอ้มันมีหมุนสี่ครั้งก็มีเหรอแม่ชี
มีรางวัลที่หนึ่งหก
มี
โอ้
โอ
ตัวด้วย
แสดง้ว่าไปเห็นแบบชัดเจนเลยใช่ไหมแม่ชี
อันนี้ชีนั่งสมาธิก็มาตามตาของชีนั่นแหละค่ะ
โอ้โห
โอ
ชีอธิษฐานจิตเอานะคะ
้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ FC นะ
เห็นหกตัวด้วย
แล้วแต่ใคร
อืม
ชีก็โมทนาด้วยถ้าใครได้นะคะให้
โอ้
แม่ชีรางวัลที่หนึ่งก็มีเหรอครับผม
มีอยู่มีกิน อันนี้เลข6ตัว <chuckles> เดี๋ยวนะรางวัล
โอ้โหมีรางวัลที่หนึ่งด้วย
มีตัวไหนบ้างครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยครับ
อันนี้มัน884นะคะ แล้วก็872นะคะเลข2มันจะขึ้นข้างบนกับเกตนะ คอยให้กำลังชีหน่อยนะกำลังใจชีหน่อย
ไปเห็นรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอครับผม
โอ้โหรางวัลที่หนึ่ง
ก็ไม่แน่นะเพราะว่า6ตัวเนี่ยชีเขียน6ตัวเนี่ยนะคะชีจะไม่เอ่ยรู้กันเองอยู่นะคะ
เออ ครับ
อันนี้เป็นเบอร์โทร เป็นเบอร์โทรของชี
ครับผม
อันนี้เป็นเลข2ตัว92ล่างนะคะ
สองตัวล่างก็เห็น
โอ้
เนี่ย
อ
ละเอียดเลย
อันนี้
ื ม
เป็นรอยมาเหมือนกันที่825แล้วก็770แล้วก็965นะคะมันจะลอยมาเหมือนกันมันลอยเยอะนะเพราะว่าเข้าพรรษาอยู่
ครับ
ถ้านายออกพรรษาเนี่ยมันจะมีแค่3หางแค่นั้นแหละจะไม่ให้ลอยมากอันนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย
อืม
ไม่ได้จะเน็ตยังไงเนาะเพราะว่าลอยมาเยอะเลย
อืม
มาหลายอาจารย์นะ
อืม
เอาที่รางวัลที่หนึ่งนี่แหละครับแม่ชี
คะ
อันนั้นเดี๋ยวเขาจะตกใจ
โอ้เหรอ
แล้วไอ้72กับ 92 มายังไงคะ
ตกใจเลยแม่ชีเห็นใบนั้นแม่ชี
อันนี้7292เนี่ยสัญจรนะคะ
อืม เป็นเลขล็อกสัญจร
หืม
ว้ายคือดีแต่บัดนี้
เลขสัญจรไม่ได้ล็อกนะคะไม่มีล็อกแล้ว
เหรอ
เลข
อืม
เลขเปิดเผยเลขสมาธิ
สัญจร
เลขสมาธิ
นะคะ
อืม
นะช่วยชีหน่อยนะ
ครับผม
อย่าให้ผิดพลาดนะคะ
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเคยบอกถูกมาแล้ว
เคยบอกถูกมาแล้วอยู่ป่าบิ้นเคยได้สร้างศาลาใหญ่มา
ครับ โอ
เคยบอกถูกหลายหนแล้วแต่ซีก็สาธุโมทนาด้วยได้สร้างบารมีร่วมกับครูบาอาจารย์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยซีก็ไปพัฒนาจร
้ ครับผม ครับ
อยู่วัดไหนซีก็ไปออกพรรษานี่ซีก็ไป แต่เป็นไป ทางหลายอย่างหลายที่นะคะ
อาจจะ
จะเป็นบาบิ้นหรือว่าจะเป็นวิเพ
อืม
สีขาหรือว่าจะเป็นทางไหนซีก็ไปนะคะ
อืม ค่ะแม่ชีเอาตัวนี้ดีกว่า
ทาง เอาตัวไหนคะ
นี่ชัดดีนี่
ตัวนี้แม่ชีเนี่ยมา เออ มา
วันนั้นบวงสรวงได้ตัวไหนนะ
นี่เลย
บวงสรวงนี่มันจะได้ตัวนี้ ผลไม้นะ
825
ครับ
หันมาตรงๆได้ไหมคะ
อันเนี่ยอ่ะ
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่า92กับ72แค่นั้นเอง
อันนี้2ตัวนะคะบวงสรวงจะ3ตัวหมดเลยนะคะ
อืม
เป็นเลขเทวดาของเราเทวดาคงช่วยเราเนาะคะ
ค่ะ 825
หันมาทางนี้สักนิดได้ไหมครับแม่ชีมองไม่เห็นเลย โอเค
เอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ชีนะ
มันไม่มีไฟเนาะ
ทีนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็จะ
มันไม่มีไฟ
อันนี้เห็นแล้วนะครับ
ใกล้ ทางช่อง
มาเยี่ยมชีด้วยนะ
อ๋อ
เอออยู่ใกล้ๆเองค่ะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่
มาเยี่ยมชีหน่อย
จ้า
อืม
ดูแลชีหน่อยนะคะ
เดี๋ยวจะมาหา
ครับ เป็น
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขเทวดาใช่ไหมครับ
จ้ะเทวดาเราเลี้ยงเทวดาเรา